เพื่อนๆคะวันนี้หวานรู้สึกเมื่อยมากเลย แต่ก็โชคดีนะที่ว่า
มีน้ำมันมวยติดเอาไว้
ดีงามมากๆเลยค่ะ ช่วยชีวิตหวานได้เยอะมากเรื่องนี้นะคะก็เป็นสูตรเมนทอลแล้วก็เมทิลซาลิไซเลตนะคะบรรเทาอาการปวดเมื่อยเคล็ดขัดยอกช้ำกล้ามเนื้อตึงฟกช้ำดำเขียวแล้วก็คลายกล้ามเนื้อนะหวานเดินเยอะมากจนแบบขาเป็นก้อนๆเลยค่ะเลยจะต้องมาใช้น้ำมันมวยนวดนิดนึงนะง่ายมากนะคะเทน้ำมันมวยลงไปบนฝ่ามือนะคะแล้วก็อาจจะถูๆให้ทั่วมือแล้วก็ไปนวดกับขาของเราหรือว่าบริเวณที่ปวดค่ะกลิ่นแบบเป็นแบบเมนทอลนิดนึงนะคะว่าเขาจะแบบขึ้นชื่อว่าเป็นน้ำมันนะแต่เวลาใช้อ่ะมันไม่ได้เหนียวเหนอะหนะขนาดนั้นนะคะพอนวดเสร็จเนี่ยมันก็จะแบบไม่เหนียวเลยดีงามมากๆเลยใช้บ่อยได้ตามต้องการด้วยนะแบบถ้าเกิดไม่หายเมื่อยก็นวดไปจนกว่าจะหายนะค่อยๆคึงนวดไปนะคะงามมากๆต้องมีติดบ้านไว้เลยนะเดี๋ยวยังไงเหมือนบอกพิกัดไว้ที่ใต้
ช่วย วันนี้ มี แม้ สามารถ คือมันดีงาม
description แล้วก็ที่คอมเมนต์นะคะ